กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มากินขนมเส้นข้าวปุ้น น้ำยาป่าตีนไก่ ตอนเช้าๆ เด้อ 9 โมงแล้วจ้ะ 9 โมงครึ่ง 9 โมงครึ่ง กินข้าวเช้านำกัน ขนมเส้นฮ้อนๆ โอ้ย สีสันแซ่บอีหลี น้ำยาป่าตีนไก่จ้ะ มาจ้า มากินนำกัน <laughs> เสื้อสิได้กินพี่น้อง มีบักหอยนำเด้อ หอยแมงภู่ เอามาไว้พี้ บัง มากินเลย ผักกะมี น้ำเต้า กระเจี๊ยบ ผักชีลาว เอ้ย บ่แม่น ผักชี เออ แซ่บ บ่ใครได้ออกกล้องก็เดอเดอดาดา มากินเลย ใส่มือ มันจั่งแซ่บ จะได้ตักน้ำมาหน่อย ไม่ได้ซดน้ำ เส้นมันดูด ใส่เลือดไก่ค่ะ แซ่บ บักน้ำ ทางภาคกลางเขาก็เอิ้นน้ำเต้าหั่นน่ะ ห่วย สมัคร กระเจี๊ยบ มื้อนี้ผักบ่หลาย สุดท้าย บ่ได้ไปตลาด บ่ได้ไปตลาดเช้า บ่ได้ซื้อผักมา น้ำเต้ามันหวาน ซื้อมาแกงอ่อมเมื่อวาน มันเหลือลูกนึงก็เลยเอามาลวก แกงอ่อมกระดูกหมู แซ่บๆ กินข้าวอิ่มแล้วกะสิไปขายของแล้วจ้ะ ฝนตกสองมื้อ สองมื้อแล้ว เมื่อวานตกเบิดมื้อ บ่มีแดดเลยเมื่อวาน ใหญ่ เริ่มเผ็ดละ บักเขียบบ้านนางเอง สวนนางเอง มีอยู่สี่ต้น แต่ละต้นกะดกคือหยัง เอามาบ่มไว้ ย่านบ่ทันนก ตามันตีดอก คันตาตีเฮาเผลอบ่ได้เด้พี่น้อง นกมันมาจิกโลด บ่ทันมันหรอกนกอะ ดกดกมื้อนี้ เอ้ย ปีนี้ บ่แม่นมื้อนี้ ปีนี้ดกคัก เป็นเร็วนำ ปกติอะ ซุปีมันสิเป็นประมาณสิงหา ปีนี้กรกฎาได้เก็บกินแล้ว <laughs> มันเป็นเร็ว สิได้ไปขายของตลาดนัดจ้ะ เป็นแม่ค้าตลาดนัด ขายไส้กรอกย่าง ไส้กรอกอีสาน แหนมหมู แหนมปลา แล้วก็ไส้กรอก ไส้กรอกใหญ่ เอาละจ้า 10 นาทีแล้ว ดีดใส่ตา พ้อกันคลิปหน้านะจ้ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลย ช่องน้อยๆ ช่องนี้แหน่เด้อจ้า ลงมั่งบ่ลงมั่งคลิป ก็พยายามลงจ้ะ มีเวลา เฮาเป็นแม่ค้าเนาะ เป็นแม่ค้าตลาดนัด มีเวลาเฮ็ดคลิปกะเฮ็ด เพราะว่าเฮาก็ต้องเตรียมของขายนำ ขายของนำ มีอาชีพต้องเฮ็ดเนาะจ้ะ ยูทูบกะโดนได้ เดี๋ยวกินต่อจ้ะ ไปแล้วจ้า